เรียกได้ว่ากลายเป็นกระแสที่น่าจับตามองมากๆแบบไม่ทันได้ตั้งตัวกันเลยสำหรับ Barbie หลังจากทยอยปล่อยภาพนิ่งกับตัวอย่างแรกออกมาเนื่องจากความน่าสนใจของภาพยนตร์มันมีหลายแง่มุมมากๆไม่ว่าจะเป็นทีมนักแสดงและเนื้อเรื่องที่ใครก็ยังเดาไม่ได้ว่าพวกเขาจะนำเสนอออกมายังไงรวมไปถึงชื่อของผู้กำกับที่มีดีกรีระดับผู้เข้าชิงออสการ์และยังกวาดรางวัลมาอีกหลายๆเวทีแล้วนี่จึงเป็นผลงานทีเล่นทีจริงที่ถูกสร้างออกมาโดยทีมงานระดับหัวกะทิของวงการและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าในตอนนี้ภาพยนตร์ Barbie จะมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจที่ทางค่ายเผยออกมาทั้งจากข่าวสารและตัวอย่างแรก สองพันหนึ่ง A Space Odyssey ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ตัวอย่างแรกของ Barbie จะมีการคารวะฉากเปิดของภาพยนตร์ไซไฟคลาสสิกของสแตนลีย์คูบริกอย่าง สองพันหนึ่ง A Space Odyssey จากปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด แบบชัดเจนมากๆ โดยบริบทใน สองพันหนึ่ง A Space Odyssey จะพูดถึงจังหวะที่เหล่าวานรได้ค้นพบกับแท่งสีดำที่จะกลายเป็นจุดเปลี่ยนให้กับวิวัฒนาการของมนุษยชาติไปตลอดกาลก่อนที่พวกมันจะโยนกระดูกขึ้นไปบนฟ้าและภาพจะตัดสลับเป็นยานอวกาศในโลกอนาคตซึ่งจะเป็นการนำเสนอเทคนิคการตัดสลับภาพที่แฝงนัยยะของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่โดยใน Barbie นั้นตัวแทนของวานรจะถูกเปลี่ยนให้เป็นเด็กผู้หญิงที่กำลังเล่นของเล่นสังกะสีและของเล่นเก่าๆในช่วงยุค ห้าสิบถึงหกสิบ ก่อนที่พวกเธอจะได้ค้นพบกับจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่อย่างการมาถึงของตุ๊กตา Barbie ของเล่นที่สามารถเปลี่ยนชุดได้และมีลูกเล่นที่พัฒนาได้แบบไร้ข้อจำกัดที่เปรียบเสมือนกับอนาคตของเด็กๆเหล่านั้นซึ่งในปัจจุบันนี้ Barbie ก็ยังได้รับความนิยมอยู่เหมือนเดิม Also Sprach Zarathustra ของ Richard Strauss เรื่องน่าสนใจอีกอย่างก็คือตัวอย่างแรกก็ยังใช้เพลง Also Sprach Zarathustra ของ Richard Strauss ซึ่งเป็นเพลงเดียวกันกับ สองพันหนึ่ง A Space Odyssey เป๊ะๆไม่ได้มีการแก้ไขอะไรทั้งสิ้น Barbie Girl ของวง Aqua มีการยืนยันออกมาแล้วว่าเพลง Barbie Girl ของวง Aqua จะไม่ได้ถูกนำมาใช้ในภาพยนตร์ โดยเพลงเพลงนี้จะเป็นเพลงที่ได้รับความนิยมมากๆในยุค เก้าสิบ และเปรียบเสมือนเพลงที่คนสะสม Barbie ทุกคน หรือแม้กระทั่งคนที่ไม่ได้สะสมก็จะต้องรู้จักมันแน่ๆ ซึ่งในช่วงแรกผู้กำกับอย่างเกรตาเกอร์วิกก็ได้ออกมาพูดถึงประเด็นนี้แล้ว ก่อนจะมีการยืนยันอีกทีว่าเนื่องจากปัญหาเรื่องกฎหมายและลิขสิทธิ์อีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ฝันของแฟนๆทั่วโลกที่อยากจะได้ยินเพลงนี้ในภาพยนตร์ถูกดับลงไปตั้งแต่ภาพยนตร์ยังไม่เข้าฉายเลย
I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in
ตัวเลือกเดียว ไรอัน กอสลิง เป็นตัวเลือกเดียวสำหรับบทเคนตั้งแต่โปรเจกต์ถูกริเริ่มขึ้นมา และไม่มีชื่อของแคนดิเดตคนอื่นโผล่มาเลยแม้แต่คนเดียว ช่วงเวลาที่เข้ามารับบทอย่างเป็นทางการ หากลองย้อนความทรงจำกลับไปสักนิดวันที่มาโก้ ร็อบบี้นั้นได้รับการประกาศอย่างเป็นทางการว่าเธอจะได้เข้ามารับบทบาร์บี้ก็คือวันที่ แปด มกราคม ปี สองพันสิบเก้า ซึ่งถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ผ่านมานานประมาณ สี่ ปีกว่าๆก่อนที่ภาพยนตร์จะได้เข้าฉายในปี สองพันยี่สิบสาม โปรเจกต์นี้เคยผ่านการควบคุมงานมาหลายสตูดิโอแล้ว แต่เดิมในปี สองพันเก้า โปรเจกต์ภาพยนตร์ได้ถูกดูแลโดยค่าย Universal Pictures แต่หลังจาก ห้า ปีของการพัฒนาที่ไม่มีอะไรคืบหน้าเลย งานจึงถูกส่งต่อมาที่ Sony Pictures ที่ใช้เวลากับโปรเจกต์นี้นานที่สุดจนเวลาล่วงเลยมาถึงปี สองพันสิบแปด สัญญาทั้งหมดจึงถูกโอนถ่ายมาที่ Warner Brothers Pictures สตูดิโอล่าสุดที่ทำโปรเจกต์นี้ออกมาจริงๆจนได้ Bombshell จากปี สองพันสิบเก้า ในภาพยนตร์เรื่อง Bombshell จากปี สองพันสิบเก้า ที่มาโก้ ร็อบบี้เคยรับบทเป็นเคลล่าโพลพิเซลเคยถูกเรียกติดตลกว่า Uncle Barbie และตัวละครที่เรียกเธอแบบนี้ก็นำแสดงโดยเคทแมคคินนอนซึ่งก็มาแสดงในบาร์บี้จากปี สองพันยี่สิบสาม ด้วย รายละเอียดของฟอนต์ นอกจากฟอนต์ในภาพยนตร์จะมีการอ้างอิงสไตล์มาจากยุค เก้าสิบ แล้ว ไอเดียของมันก็ยังมาจากผลิตภัณฑ์ของบาร์บี้ในยุคนั้นอีกด้วย ซึ่งโลโก้ของบาร์บี้สำหรับผลิตภัณฑ์ต่างๆ ก็มักจะถูกเปลี่ยนไปในทุกๆทศวรรษอยู่แล้ว เลดี้กากา ในตอนแรกนั้นตัวเลือกแรกของบาร์บี้ก็คือเลดี้กากา นักร้องชื่อดังที่เข้ามาแสดงภาพยนตร์หลายๆเรื่อง จนพิสูจน์ไปแล้วว่าเธอนั้นมีฝีมือการแสดงที่ดีเยี่ยม แต่กาก้านั้นก็ไม่ได้สนใจบทนี้เท่าไหร่ จนมาโก้ร็อบบี้มาคว้าบทนี้ไป และที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือบทที่เลดี้กาก้าเลือกเข้าไปรับ ก็คือบทฮาร์ลีย์ควินใน Joker Folie à Deux ที่จะเข้าฉายในปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นภาพยนตร์โจ๊กเกอร์เวอร์ชัน Stand Alone ที่วาควินฟินิกซ์เป็นตัวเอก โดยตัวละครฮาร์ลีย์ควินนั้นมาโก้ร็อบบี้ก็เคยรับบทนี้ในจักรวาล ดี ซี มาแล้ว รายชื่อที่น่าสนใจ นอกจากเลดี้กากา ก็ยังมีรายชื่อของนักแสดงหญิงอีกจำนวนหนึ่ง ที่เกือบจะได้เข้ามารับบทบาร์บี้แล้ว โดยคนแรกก็คือเซอร์ซาโรแนน นักแสดงคู่บุญของเกรตาเกอร์วิกที่ปฏิเสธบทไป เนื่องจากตารางเวลาที่ไม่ลงตัว ส่วนอีกคนก็คือนักร้องชื่อดังอย่างดัวลิปา และยังมีนักแสดงอีกสองคน อย่างเอมี่ชูเมอร์ และแอนแฮทเวย์ บราส บาร์บี้ถือว่าเป็นภาพยนตร์ live action ที่สร้างเรื่องราวจากของเล่นตุ๊กตา และออกฉายในโรงภาพยนตร์เป็นเรื่องแรกในรอบเกือบ สิบหก ปี นับตั้งแต่บราสที่เข้าฉายในปี สองพันเจ็ด ซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่สร้างมาจากของเล่นอย่างบราส ครั้งแรกของเกรตาเกอร์วิกที่ไม่มีนักแสดงคู่บุญ แม้นี่จะเป็นการกำกับภาพยนตร์โดยไม่มีผู้กำกับร่วมเป็นเรื่องที่สาม แต่มันจะเป็นการกำกับเดี่ยวครั้งแรกของเธอ ที่ไม่มีนักแสดงขาประจำ อย่างเซอร์ซาโรแนน ทิโมธี ชาลาเม่ และเทรซี่เลสเข้ามาร่วมงาน หลังจากที่ในสองเรื่องก่อนหน้า อย่าง Lady Bird จากปี สองพันสิบเจ็ด และ Little Women จากปี สองพันสิบเก้า พวกเขาทั้งสามจะปรากฏตัวออกมาในทุกเรื่อง สิ่งที่เป็นครั้งแรกอีกอย่างของเกรตาเกอร์วิก นี่เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของผู้กำกับเกรตาเกอร์วิกที่ถ่ายทำในอัตราส่วน Univision สองต่อหนึ่ง ซึ่งต่างจากภาพยนตร์เรื่องก่อนๆของเธอ อย่าง Nights and Weekends ในปี สองพันแปด Lady Bird ในปี สองพันสิบเจ็ด และ Little Women ในปี สองพันสิบเก้า ซึ่งทั้งหมดนี้จะถูกถ่ายทำในอัตราส่วน หนึ่งจุดแปดห้า ต่อ หนึ่ง การกลับมาร่วมงานกันกับอเล็กซานเดอร์เดอปา คราวนี้เกรตาเกอร์วิกจะกลับมาร่วมงานกับนักประพันธ์เพลงอย่างอเล็กซานเดอร์เดอปาอีกครั้ง หลังจากเคยร่วมงานกันใน Little Women มาแล้ว Promising Young Woman ภาพยนตร์เรื่องนี้ยังเป็นการกลับมาร่วมงานกันครั้งที่สองของมาโก้ ร็อบบี้และเอเมอรัล เฟนเนลหลังจากที่ร็อบบี้อำนวยการสร้างภาพยนตร์เรื่อง Promising Young Woman ชุดของบาร์บี้ในตัวอย่าง ชุดที่บาร์บี้สวมในตัวอย่างจะมาจากชุดลายดำขาวที่บริษัทของเล่นอย่าง Mattel ใช้เปิดตัวบาร์บี้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า รวมไปถึงทรงผมและตุ้มหูที่แทบจะเหมือนกันทั้งหมด บ้านบาร์บี้ ฉากที่บาร์บี้ยืนมองบ้านและเมืองที่เธออาศัยอยู่ บรรดาบ้านเหล่านั้นก็จะมีดีไซน์มาจากของเล่นที่เคยวางจำหน่ายไปแล้วนั่นเอง อีซาเรย์ ในตัวอย่างนั้น อีซาเรย์น่าจะมีบทบาทเป็นประธานาธิบดีบาร์บี้ นั่นหมายความว่าเราอาจจะได้เห็นระบบเมืองและสังคมในจินตนาการของบาร์บี้ที่มีการปกครองและคนหลากอาชีพหลายๆคนปรากฏตัวออกมา ซี อี โอ ของ Mattel วิล ฟาเรล นักแสดงคอมเมดี้ชื่อดังจะไม่ได้มารับบทเป็นตัวละครในโลกของบาร์บี้ แต่จะมารับบทเป็น ซี อี โอ ของบริษัทที่ผลิตของเล่นชนิดนี้ อย่างบริษัท Mattel นั่นจึงสื่อได้ว่าเราอาจจะได้เห็นโลกในความเป็นจริง เล่าเรื่องคู่ขนานไปกับโลกของบาร์บี้ ไล่ตั้งแต่ช่วงต้นของการผลิตไปจนถึงการเปลี่ยนแปลงต่างๆ รถของบาร์บี้ รถที่บาร์บี้นั่งในภาพแรกที่ทางค่ายปล่อยออกมา ก็คือรถเชฟโรเลตคอร์เวตสีชมพู ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของบาร์บี้ที่มาของเสียงบรรยายในตัวอย่าง เสียงบรรยายในตัวอย่างแรกจะมาจากนักแสดงอาวุโสอย่างเฮเลนเมียเรน โวก นิตยสารแฟชั่นชั้นนำของโลกอย่างโวกได้ตั้งข้อสังเกตว่าภาพที่ฉูดฉาดและสีที่จัดจ้าน ซึ่งถูกเรียกว่า Barbiecore แบบที่ถูกใช้ในภาพยนตร์ อาจจะกลายเป็นเทรนด์ที่น่าจะได้รับความนิยมอีกครั้งในฤดูร้อนปี สองพันยี่สิบสาม แจ็คเกลีน เดเรน หนึ่งในทีมงานอีกคนที่เคยร่วมงานกับเกรตาเกอร์วิกใน Little Women จากปี สองพันสิบเก้า อย่างแจ็คเกลีนเดเรนจะกลับมาช่วยออกแบบเสื้อผ้าให้กับภาพยนตร์เรื่องบาร์บี้อีกด้วย เรทของภาพยนตร์ ก่อนที่ตัวอย่างแรกจะถูกปล่อยออกมา มีข่าวว่าภาพยนตร์จะได้รับเรท พี จี จาก เอ็ม พี เอ เอ แต่ก็ยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการว่าสุดท้ายแล้วภาพยนตร์จะอยู่ในเรทไหน วันฉายในอเมริกา ดูเหมือนว่า Warner Brothers Pictures ตั้งใจที่จะวางวันฉายในอเมริกาของ Barbie เอาไว้ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม เพื่อท้าชนกับ Oppenheimer ของ Universal Pictures ซึ่งเป็นผลงานของ Christopher Nolan ผู้กำกับที่เคยทำงานกับค่าย Warner Brothers Pictures มาอย่างยาวนาน และพวกเขาก็ไม่กลัวซะด้วย เพราะเกรตาเกอร์วิกก็เป็นผู้กำกับระดับแนวหน้าที่ชื่อของเธอ เคยเข้าชิงออสการ์มาแล้วหลายครั้งไม่แพ้กับโนแลน โอเคก็จบลงไปแล้วครับกับเรื่องราวที่น่าสนใจในข้อมูลเบื้องต้นจากข่าวสารและตัวอย่างแรกของภาพยนตร์ Barbie ที่ในเวลานี้มันก็ได้กลายเป็นภาพยนตร์ที่มีกระแสแรงมากๆในหมู่ผู้ชมทั่วโลกจากการนำเสนอตัวอย่างที่น่าสนใจและคาดเดาได้ยากมากๆว่าเนื้อเรื่องนั้นจะถูกนำเสนอออกมายังไงแถมเบื้องหลังหลายๆอย่างของมันก็ยังมีประเด็นที่น่าติดตามอีกด้วยและเพื่อนๆล่ะครับมีรายละเอียดสำคัญหรือข้อมูลอะไรน่าสนใจเกี่ยวกับภาพยนตร์ Barbie นอกเหนือจากที่พวกเรานำเสนอไปก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้ พวกเราจะเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา โดยถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมา มีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ